กาอีกแล้ว ไฟฟ้ามา เรียกมา อุ้ย
Don't be such a brute.
หลบไปได้ อาติ สายฟ้า
Try not to enjoy this.
แล้วก็น้ำ โอเครัวรัวน้ำเข้าไป มันก็สตันอยู่นะเนอะ โอ้โห จะได้จะได้ ตายอย่างรวดเร็ว <laughs> ช็อตมันช็อตนั่นเองนะ นี่นะทั้งน้ำทั้งไฟฟ้า โอเคใครอาร์ซีไว้ดีมากอยู่ตรงนี้นะ ตรง เขาเรียกว่าอะไรนะเขาซี <laughs> ทางตะวันออกเฉียงเหนือแล้วกันจากท่าเรือหลีเย่นะแล้วก็ทางตะวันออกของรูปปั้นเทพดินนะ Sea of Clouds เออ Sea of Clouds แถวนี้ Sea of Clouds แล้วก็ อ่าจุด ทางตะวันตกเฉียงเหนือจากจุด teleport Sea of Clouds นั่นเอง โอเค เขาเรียก Sea of Clouds ใช่ไหมเออโอเค ถ้าเปิดสุดก็คืออยู่อยู่ในส่วนของ Sea of Clouds ด้านตะวันตก เฉียงเหนือโอเค ตามนี้